อ๋ออ๋ออ๋อโอเคครับผมการสวัสดีครับวันนี้ผมก็ผัดนะฮะ ผมไปเจอเกมเกมหนึ่งมาน่าสนใจอีกแล้ว demo Matchstick Cosmic Flame อ่าถ้าอ่านแค่ชื่อเนี่ยไม่รู้แน่นอนฮะ แต่ว่ามันจะเป็นยังไงไปดูดีกว่า ว้าว เทคโนมิสตี้ขอภูมิใจนำเสนอ ภาพสไตล์นี้อีกแล้วอะทำไมช่วงนี้กูคุกคีกับเกมภาพสไตล์นี้จังเลยวะเนี่ย การช่วยเอออะไรวะจากจากการช่วยเหลือจากออสเตรเลียเมื่อกี้นี้ <coughs> อ่านไม่ทัน มีเป็ดยางด้วย จอดรถข้างทางตัวจะนอนละมั้งฮะ ขับกลางดึกอันตรายอันตรายถ้าเกิดว่าง่วงนี่จอดนอนเลยดีกว่า อย่างน้อยก็จะไม่ตาย เฮ้ย แล้วแล้วทำอย่างนั้นทำไมอ่ะ โว้ว Matchstick Cosmic Flame เชี่ยเข้าใจนำเสนอดีว่ะ บอกก่อนว่าเกมนี้ไม่ใช่เกม horror นะ แค่มันมีส่วนที่มันน่าสนใจเฉยๆอะแต่อันนี้คุณไม่รู้ว่าตัวละครมันกำลังทำอะไรอยู่ฮะ กูจะอ้า ไม่ เออมึงสมควรแล้วเหรอเพื่อน อะไรอ่ะ เอาอีกเชี่ยโดน โดนหลุดเข้าไปใน black hole วู้ Interstellar เย็ดคลิก ซัด chapter หนึ่ง มี gate เหรอ black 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 gate อะไรวะเนี่ย Holy shit Pinewood Station โอ้เปิดประตูอย่างนี้ได้ เหมือนที่คล้ายเกมมาสักอย่างเลยฮะกูจะไม่ผิดจะจะจะไม่ได้อะสวัสดีครับ เป็ดยาง เป็ดยางรถหลอกมาเนี่ยเอาต้องหาเป็ดยางสิบอันมันไปกินไปนั้นเหรอวะ เกม save มืดจังอะ โอ้เกมเก็บเป็ดยางใช่เหรอ เหมือนกับว่ามันจะมี pattern ด้วยแฮะ ก็คือแปดห้า หนึ่งแปดห้าเก้า เออ หนึ่งแปด ห้าเก้าคือปีที่อยากปะวะ โอ้ติด holy shit เกิน เดี๋ยวนะมาเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยเอาเอาอากาศไม่มีอากาศไม่มี ตัวนี้วิ่งปะ ไม่ได้วะไปแล้วกู ล็อกอะ ตอนนี้เรารู้แค่ว่าเราได้เลขอะไรที่อย่างมาฮะหนึ่งแปดห้าเก้าไม่รู้ต้องใส่ไหนด้วย เดินไปดูก่อนแล้วกัน น่าจะเป็นล็อกเกอร์อะไรแถวนี้ปะเป็น safe ฮัลโหลโมชิโมชิ จะไม่มีอะไร ฉันก็ต้องเอ่อหยุดใช้กระดาษ ฮะ I need to stop using the paper for the back gate code Anomaly Solar Activity เหรอ The hell มันคืออะไรเว้ยเฮ้ยแว่น มีใครบางคนคุณจะทิ้งมันไว้แน่ๆเลยอะ อันนี้ดึงออกมาได้ โอ้นี่ไง เอ๊ะ เอ๊ะ เปิดทิ้งไว้เนี่ยจะเป็นยังไงปะ อืมนาฬิกาพังหมดเลย เปิดได้เอ้ย ฉันควรต้องหาไฟก่อนที่จะเข้าไปในห้องนี้นะ เอา กูต้องใช้ด้วยเหรอ แต่ในนี้มันจะไม่มีอะไรนะฝั่งนู้นก็ล็อกอันนี้ก็เปิดไม่ได้ มีไปชั้นล่างปะ ไม่มีข้างบนก็ไม่มีแล้วอะหรือว่าตรงห้องนั้นมันจะมีอะไรปะวะ นี่ไง เก็บได้อีกปะ โอ้ ใช้ กดแท็บฉันเปิดมันไม่ได้อะ มันมีโค้ดปะ มันมีมันมีอะไรให้กรอกโค้ดหรือเปล่าอะ มันต้องเป็นของใครแน่ๆเลย หนึ่งแปดห้าเก้าเพื่อนมึงมึงลองส่องดูก่อนดิ ถ้างั้นแล้วก็ผมไปข้างนอกก่อนแล้วกันฮะ อ้าวตรงนี้ไปได้ด้วยว่ะ อือฮึ มีใครอยู่ไหมครับเฮ้ยมันคน What the hell เข้าดูเป็นมิตร อย่างน้อยก็ฉันคิดว่านะ เฮ้ยแมลงวันแมนแมลงปอแมนเหรอมิวแทนขอโทษด้วยนะ ฉันไม่เห็นครอบครัวนายหรอกแต่ว่า ฉันฉันฉันหากระเป๋าสีฟ้าของฉันไม่เจอ นายเห็นบ้างหรือเปล่า เอ้ยผมเห็นผมเห็นผมเห็น นี่ไง อ้าวอันนี้มันสีเขียว <laughs> โอเคผมตาบอดสีขอโทษทีนะ เอ่อ ฉันไปตรงนี้ไม่ได้ เป็นยาง เฮ้ยนั่นนั่นใครอ่ะ เฮ้ย ฉันไปตรงส่วนนี้ไม่ได้แฮะ มันใครยืนอยู่อ่ะกูไปไม่ได้ด้วยอ๋อเฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วไม่อยู่ก็ได้ฝั่งนี้มีใครไหมเอ่ย นาฬิกาใช้ไม่ได้อีกแล้ว อืม อืมอีกคนหนึ่งแล้วฮะเอ้ยมันมีแมลงปอแมนเต็มหมดไปเหรอ ขอโทษทีนะฉันเป็นครอบครัวในหรอกแต่ว่า เหมือนกับว่าฉันจะ ทำกระเป๋าสีแดงหายไปอ่ะเฮ้ยมีมีเพื่อนนายคนไหนทำกระเป๋าสีเขียวหายปะ บอกฉันหน่อยดิอันนี้ได้ไปหาถูกคนน่ะ ไปไม่ได้ มันมีตัวอะไรยืนกันทางอยู่ด้วย ผมว่าข้างบนนี้หน่อยถ้ามีคนทำกระเป๋าสีเขียวหายแน่นอนอ้าวไม่มีว่ะ เอออ๋อได้ไงผมว่าข้างล่างใช่เลยเว้ย เอ้ยเพื่อนนายทำกระเป๋าสีเขียวหายหรือเปล่าอะฮะ ก็โทษทีนะฉันไม่เห็นครอบครัวนายหรอกแต่ว่าฉันเอากระเป๋าสีเขียวหายเห็นหรือเปล่า โอเค รับไปเลย ขขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยหา รับนี่ไปสิ เก๊ๆได้ flashlight มาแล้วฮู้ อันนี้คืออะไร Fear of Another หนึ่งแปดห้าเก้า Solar Event เหมือนเราจะเข้ามาติดอยู่ในเหตุการณ์อะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับว่าแบบเรื่องกับ Solar System อะไรมานี่หรอ มีแสงเกิดขึ้นนี่เราก็ถูก warp เข้ามาในนี้ โลกที่เต็มไปด้วยแมลงวัน อันนี้คืออะไร เออนี่ไง ใช่หนึ่งแปดเก้าห้าใช่ปะหนึ่งแปดห้าเก้า หนึ่งแปดห้าเก้าเอ้ย ใช่เหรอวะ อ๋อ ใช่จริงด้วย เออผมยังจำนี่ไงกระเป๋าสีแดง โอ้แล้วเป็นมือด้วย ผมเข้าไปดูข้างในนี้เพิ่มอีกปะ โอเค ขอบคุณมากฮะ ระบบเจ๋งดีว่ะ คราวนี้ก็กระเป๋าสีแดงไปให้ลุงคนนั้น แล้วก็จะได้ของมา ของอะไรไม่รู้อะ คุณต้องช่วยแมลงวันแมนหรือว่าในเกมนี้ ตรงนี้มีเป็ดบ้างไหม ไม่มีนะ นั่นคือเป็ดอีกอันหนึ่งใช่ปะ เออเหมือนผมจะมันจะใช่แฮะ ไปแล้วนะครับ มีการมองตามด้วย โห หน้าไม่อภิรมย์เท่าไหร่เลยฮะ จะเป็นมิตรก็เถอะแต่ว่าหน้าแบบนี้นี่กูก็ไม่อยากอยู่ด้วยเท่าไหร่นะ สวัสดีครับ พอดีว่าผมเห็นกระเป๋าสีแดงของพี่อ่ะ รับไปเลยครับ ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณที่ช่วยรับนี่ไปแล้วกัน มันคืออะไรวะเนี่ย River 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 สักอย่าง something like that ใช้ในการเสียบเข้ากับ สวิตช์อะไรที่อย่างปะวะ แต่ว่าตอนนี้ผม ล็อก ตอนนี้ผมได้ไฟฉายมาแล้วผมจะได้เข้าไปในห้องนั้นได้ มันดูมืดๆเนาะ เราไม่กล้าเข้าไปถ้าไม่มีไฟแสดงว่าต้องมีผีแน่ๆเลย The for should do shine ฮะ อ๋อ นี่เขาสอนห้องน้ำหญิง เฮ้ย ไม่ดีมั้งเพื่อน เปิดประตูยากกับแปลกแฮะ แล้วเพลงเปลี่ยนด้วยปะเนี่ย กูโดน jump jump scare จาก แมลงปอแมนปะ อ๋อ โอเค ผมรู้แล้วที่ผมได้มาเอาไว้ใช้ที่ไหน นี่ไง แล้วก็เปิด อ่า ไฟก็จะมา แล้วนี่คืออะไร เดี๋ยว กระเป๋าสีฟ้ามาติด แล้วผมปิดไฟ เอ้ย วู้ อ่าอ่าไอ้มันดูดเลือดกู โอ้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 ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษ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 กูกูกูไม่ยุ่งแล้วกูไม่ยุ่งแล้ว ล็อก เอาไม่มาปตีหัวหรอวะไม่ใช่ อะไรของมันวะ ไอหมอนั้นมันบ้าไปแล้ว ทูแซน ต้องหาอะไรไปตีมันปะวะ ประตูไม่ก็เปิดยากเหลือเกินเกมนี้เนี่ย ระบบมันทำมาดูเจ๋งดีนะแต่ว่าผมงงกับปุ่มอะ โอเคเฮ้ยเป็ดเป็ดเป็ดโอ้ขี้ขี้โอ้เป็ดขี้โอ้ เออมีมีมีอะไรให้กูไปตีหัวนั่นไหมอะ วัวทอแป๊บนี่ก็ได้ไม่มีเหรอในห้องน้ำหญิงก็เหมือนจะไม่มีอะไรไม่ไปมากกว่านี้แล้วนะ อ๋อ ก็ไม่ใช่ <laughs> กูอ๋ออะไรวะเนี่ย ไม่มีแล้วอะอ๋อหรือว่ามันเปิดได้อ๋อนี่ไง โอ้ swing weapon นี่กูได้ของไปตีหัวมันจริงด้วย มึงมาดิไอสัตว์คราวเนี้ยกูของจริงกูของจริงแล้วหุบปากหุบปากบอกให้หุบปาก <laughs> บอกให้หุบปากล็อก ให้มันรู้ซะว่าใครรุ่นใหญ่ที่นี่ไอ้น้องปิดก่อนแล้วกันรำคาญ กูตีให้ร้องเองเลย คันนี้เป็นสีฟ้า โอเค คืออะไรว่ามันคือ puzzle เฉยๆใช่ไหมของช่วงหนึ่งของเกมไม่เฉย ขอบคุณมากเลยนะรับนี่ไปสิ กุญแจ Hope is key still work วันเดี๋ยวกุญแจกูจะว่าว่าเดี๋ยวกุญแจไปที่ไหนอ่ะ เมื่อกี้นี่สำเนียงกูเปลี่ยนเลยฮะ ถ้าให้เดาก็คงจะไปฝั่ง ขวานี่นะมั้ง อะไร มึงอยากโดนไม้ตีหัวอีกเหรอ ไหนใครที่ไหน ฝั่งนู้นแน่เลยข้างนอกแน่เลย โดนกูแน่ไอ้สัตว์ เฮ้ย มึงโดนกูตีหัวแน่ ขอกูประตูได้แล้วก่อนแล้วกันนะกูกูสู้กับประตูมากกว่าสู้กับผีก่อนตอนเนี้ย อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยผีเออ เกม save โอเค ไอ้เหี้ยไม้ตีหัวนี่แม่งแบบว่า เอาเรื่องจัดอะ โอ้ แอช เป็นรูป เอ่อ เฮ้ยมันมีกุญแจมาด้วยเหรอ โอเค มันจะไปต้องไปต่อแล้วฮะไป Interstellar อ๋อคราวนี้ลงมาตรงกลางได้แล้ว มาได้เวลาตีหัวมึงแล้ว เอามันไม่ใช่คนนี่หว่ากูก็นึกว่าคน <laughs> ผมนึกว่าคนยืนกันอยู่มันควรจะเป็นคอนเซ็ปต์ที่เจ๋งดีนะถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบ เฮ้ยไอ้เชี่ยเป็นผีห่าเลยวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหแล้วตีโคตรแรง อย่าพี่อย่าอย่าอย่าขอร้อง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 ตีหัววะเอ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 ะ hit and run hit and run เอะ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 ไอ้ไอ้ไอ้ เฮ้ย ผมก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ไอ้ที่อยากยืนกันอยู่มันคงจะเท่ดีอะวะแบบว่าทุกอย่างในในโลกใบนี้มันใช้มันใช้คนใช้ตัวที่อยากยืนกันอะไรวันนี้ มันเตะกูด้วยเหรอ ไอ้เชี่ย ผีพวกนี้แม่งกระจอกว่ะ สู้ไม่ได้เอาตีนเตะ มีใช้ใช้ทุกอย่างที่มี มันก็มีพลังเหรอว่าปล่อยแบบขึ้นกระแสจิตอะไรทุกอย่างเลยหรือว่าหัวมึงดัดแปลงมาซะขนาดนั้นน่ะ ถ้ามึงจะทำได้แค่นี้มึงอย่าไปทำอะไรขนาดนั้นเลยเพื่อนมันทรมานเปล่าๆนะ พูดตามจริง ดูดิดูดิดูดินี่ก็กูเล่น The Walking Dead อยู่เลยอ่ะเออเออเออ เดี๋ยวกูช่วยเองเพื่อนเดี๋ยวกูช่วยเอง ตายยากซะด้วยไง <laughs> อันนี้คือผมตีโดนใช่ไหมเหมือนกูกำลังจะโดนไล่ โอ้วะ ไม่ใช่มั้ง เอ้ยไม่ต้องมา เออบ๊ายบาย เอฟ ซี อ่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี มารอเจอผม อันนี้คืออะไร Hold shift to split โอเค ไม่น่าสงสัยเลย แล้วก็ไม่มีอะไรนะ อาจจะแค่เพราะว่ามันไกลเฉยๆแต่บางเลยให้เราวิ่ง อันนี้คือกลับออกมาเหรอ กลับออกมาหรือไปไปที่ต่อไปวะเนี่ยไปที่ต่อไปแล้วมั้ง ว้ายเฮ้ยกูเอาไว้ได้ก่อนได้ไหม อันหนึ่งเพื่อนกูกูขอไปเอาเป็ดก่อน อาฮา โดนดูด ไม่ให้กูเอาเป็ดก่อนนะ ตาย อุ้ย อุ้ย วิ่ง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 ไปดิวิ่ง กูตาย เอ้ากูวิ่งไม่ออกเฮ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน สัตว์ ไม่เอากูเก็บเป็ดยางก่อนเลยแม่งฆ่ากูเลย หรือว่าถ้าผมเดินไปก่อนมันมีเป็ดให้เก็บปะวะ ไม่มีแค่มันผ่านไปไม่ได้ก็คือโหต้องวิ่งรีบไปเก็บเป็ดยางแล้วก็วิ่งกลับมาเข้าประตูเหมือนเดิม โหลเจอโหลเจอแดด อ๋อนี่มันกลายเป็นตัวคนแล้วคราวนี้ เออก็นึกว่าผมจะเป็นมันมันจะเป็นอารมณ์นี้ซะอีกอะ แต่มันจะมีแค่อันนี้ไอเดียวเหรอ Time to run <laughs> I have to get past it somehow เคาะได้ปะ อ้าวทำไงทีนี้กลับไปใหม่เหรอกลับไปใหม่ก็โดนมันแดกดิ หรือว่ารอบมันเข้ามาในประตู เฮ้ยไม่มีแล้ว ฮีฮีฮี ฮีฮีฮีไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เหมือนจะมาแค่รอบเดียว มาแค่รอบเดียวก็แย่แล้ว หรือว่าล่อมัน อย่างนี้วะ ล่อมันเดินไปกับเราบ้างแล้วก็เข้าไปจังหวะที่มันในนี่ จริงด้วย ไปแล้ว ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ผมเก็บเปรียบเก็บเปรียบอะไรวะ เก็บเปรียบ เฮ้ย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  To be continue กูเก็บเป็ดไม่ครบเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยลิ้นพันมันเก็บเป็ดเก็บเป็ดอะไรไม่รู้อะ แล้วมันอยู่ไหนอีกวะผมว่าผมเดินทั่วแมปเลยนะ นี่ไง เออว่าอยู่เจ็ด นี่ไง แปด อ๋อแล้วก็ตัวนั้นหนึ่ง ชัดมากเลยเมื่อกี้เนี่ย เก็บยังไงวะเนี่ย โดดเก็บไปได้ปะ โอเคเก้าแล้วก็สุดท้ายตรงโน้นพอดีเลยฮะ มาดูกันซิว่ามันจะคุ้มค่าไหมว่ากูจะได้อะไร กูจะได้เป็ดยางมาเล่นหรือว่าจะได้อะไรหรือเปล่าวะไม่ต้องไม่ต้องมาต้องไม่ต้องอย่างนี้ก็ได้ผมไม่ได้ใช้ดาราดังกันในขนาดนั้นแหมเขินแย่ดิยังมายืนรออย่างนี้เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเข้ามาแจกซื้อข้างในรอตัวนี้กันก่อนนะ ไอ้ไม่ตั๋วซื้อตามผมก็มาก็รอตรงนี้แหละเดี๋ยวผมเข้ามาแจกข้างนอกมีคิวสุดท้ายอะนะ รอนานหน่อย สิบเต็มสิบแล้วได้อะไรอ่ะ กูได้เป็ดยางมายิงมันปะ และแล้วผมได้อะไรอ่ะกูเก็บเป็ดยางครบแล้วอ่ะ กูได้อะไรปะ กูไม่เห็นได้อะไรเลยวะกูเก็บเป็ดครบไปเนี่ยเฮ้ย โอเคโอ้โหสำหรับวันนี้เกมของ Matchstick Cosmic Flame ก็คือว่าเป็นเกมที่เล่นเพลินดีนะแต่ว่าผมไม่ได้ว่าผมว่าไม่ แต่ผมว่ามันไม่ได้มีเนื้อหาที่ตื่นเต้นอะไรยกเว้นไอ้แมลงแมลงปอแมนแมลงวันแมนนั่นที่ยังดูน่าจะมีไอ้ something อะไรที่อย่างที่พอมาเล่นได้อะนะ แต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าจะเล่นเพลินดีถ้าเกิดว่าเกมออกมาแล้วราคาไม่แรงมากเนี่ยน่าจะ น่าซื้อมาเล่นนะแต่เราจะ แต่เราจะได้ไปเจอกันอีกไหมในตัวเต็มวันนี้ก็ต้องรอดูกันก่อนเนาะก็สำหรับวันนี้สำหรับก็สำหรับคนที่อยากลองเล่นดูก็เล่นใต้คลิปเลยฮะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นเพลินฆ่าเวลาได้ไขปริศนาสนุกดีแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรด้วยนะประเด็นไหนปริศนาดู cheesy easy อยู่เออสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้ผมเจอกันครับ เสียดายอย่างหนึ่ง ไม่ได้ตีหัวพวกแมลงวัน